อุ๊ย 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 สรุปสุดท้ายแล้วข้อยก็พาตัวเองมาถึงทางเข้าของอำเภอปากคาด บ้านของข้อยนี่เอง โอ้ย โอ้ย มาด้วยความปลอดภัย มาเด้อ ขวัญมา ขวัญเอ้ย มาอยู่กับเนื้อกับโตเด้อจ้า ขับรถมาอย่างปลอดภัยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า จากขอนแก่นมาถึงปากคาด ก็จอดถ่ายเอาวิวนำแหน่ เอาโลเคชั่นนำแหน่ ก็ม่วนกุ๊บล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ยายสิมว่ามีฮ่มก็จอดถ่าแม่จักวึดจักคราวก็ได้ดอก บ่เป็นหยัง ข้อยก็บอกว่าบ่ บ่ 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 ข้อยคึดฮอดที่นอนมากๆ เลย ข้อยเมื่อย ข้อยตื่นแต่ตี 3 จ้า กว่าสิได้ออกจากขอนแก่น ยายสิมก็ลืมนั่นลืมนี่ เปิดเข้าเปิดออกประตูบ้าน กว่าสิได้ออกจากบ้านก็ 6 โมงพอดีจ้า สรุปสุดท้ายก็บ่มีหยังหลายจ้า ถึงบ้านปากคาดโดยปลอดภัย ค่อยมาพบกันใหม่นะจ้าทุกคน ขอบคุณที่กดติดตามจ้า